ວ່າໄດ້ທັງຄູ່ນັ້ນ ອ່າ ຮູບຮ່າງນັ້ນ โอ้ ກ້າມເປັນມັດໆເລີຍ ອ່າ ຖືວ່າເປັນມວຍລຸ້ນໃຫຍ່ເນາະ ຫ້າສິບຫ້າ ຫ້າສິບຫົກກິໂລ ອ່າ ໂຕເຕ້ກັບທາງຈັນທາ ໄຫວ້ຄູເນາະ ນີ້ ອ່າ ຕ້ອງໄດ້ຮຽນຮູ້ການໄຫວ້ຄູນີ້ ກໍເປັນສິ່ງທີ່ດີເນາະ ນັກມວຍທີ່ມີຄູບາອາຈານ ເອີ ການໄຫວ້ຄູເປັນການວອມຮ່າງກາຍທັງເວທີ ເອີ ສິ່ງທີ່ດີກໍຖືວ່າເປັນ ອ່າ ສິ່ງທີ່ລະລຶກເຖິງເນາະ ບຸນຄຸນຄູບາອາຈານ ເອີ ທີ່ໄດ້ສິດສອນວິຊາການຕໍ່ສູ້ໃຫ້ນັກມວຍທັງຄູ່ເນາະ ເອີ ອ່າ ເຂົ້າມາເລີຍເນາະ ນັກມວຍເພິ່ນວ່າໄຫວ້ນ້ອຍດຽວເທົ່ານັ້ນ ບໍ່ໄຫວ້ຫຼາຍດອກເພິ່ນວ່າ ເອີ ຄັນໄຫວ້ຫຼາຍຢ້ານເມື່ອຍເພິ່ນວ່າ <laughs> ແຂງແຮງໄວ້ຕີຢ່າງດຽວໂລດເພິ່ນວ່າ ໂອ້ ເອີ ຜູ້ໃດກໍກ້າມເປັນມັດເປັນມັດເນາະ ອ່າ ຖ້າວ່າມີຄູຝຶກດີໆເນາະ ມາຝຶກຢູ່ທາງບ້ານເຮົານີ້ ໂອ້ ນັກມວຍເກັ່ງຈະຫຼາຍເນາະ ເອີ ຖືວ່າພື້ນຖານນີ້ ໂອ້ ຈິດໃຈມັກຮັກຢູ່ແລ້ວເນາະ ບັນດາຊາວໜຸ່ມເຮົາ ອ່າ ຖ້າວ່າມີຄູບາອາຈານຮັດໃຫ້ນີ້ ໂອ້ ເກັ່ງແນ່ນອນເນາະ ເອົາ ສາມຍົກເນາະ ມວຍຄູ່ນີ້ຖືວ່າເປັນມວຍຄູ່ເອກໃນລາຍການສຳລັບຄືນນີ້ ເປັນມວຍລຸ້ນໃຫຍ່ ແລ້ວກໍຄູ່ຕໍ່ໄປອາດຈະເປັນຄູ່ແທນທ້າຍເນາະ ເພາະວ່າເວລາມີນ້ອຍ ອ່າ ອອກໄດ້ອອກໄປເລີຍ ມວຍຄູ່ເອກ ອູ້ ລຸ້ນໃຫຍ່ ນຳມາມົວໄວ້ຕາມຫຼັງເນາະ ນອກໄດ້ນອກໄປสักก่อน เตะขาไปก่อน ผมสีแดงโยกโยก โอ้ การคอ ตัดลำตัวกระแทกไว้ หนึ่งสอง โอ้ย เป็นหมัดเนาะ มุมสีแดงนี่บอกว่าเป็นมวยหมัด มุมสีฟ้านี่ถือว่าลูกเตะ โอ้ย เตะขวาคืน ตัดลำตัวหนึ่งสอง โอ้ย ไปตึงตึง โอ้ มุมสีฟ้านี่บ่เป็นธรรมดาเนาะ ความเป็นมวย นอกมาแล้วหลายเนาะ เอาแล้วเป็นฝ่ายเปิดเกมย่างเขาหา อากลำโต เตะขวามา ตกกลาง โอ้ย หนึ่งสอง มาคู่เอก ผมสีฟ้าบอกว่า โอ้ย บ่ได้ หนีก่อน ถอยก่อน ตั้งหลักเตะขาไว้ก่อน บ่เตะบ่ได้เพิ่นว่า มุมสีแดงนี่มัดหนักหลาย เออ บอกว่าอย่าถอย มุมสีแดงมา มาสู้กันเพิ่นว่า ตัดลำโต แข้งซ้าย โอ้ย ระวังเนาะ โอ้ ว่าจังใด กรรมการบอกว่าจะไปก้มลง เออ เข้าใจอันตราย เออ ระวังเนาะ เอาบ่ไปยัง อ่ เอาแล้ว อ่ามุมสีฟ้านี่ก็ที่ว่าโอ้ตื่นเนาะ หมัดมุมสีแดงนี่หนัก ขันบอลเข้าเป้าตัดลำตัวไว้ หนึ่งสองอุ้ยมาเลยกันเนาะมุมสีฟ้าเตะขาเตะขาไว้ขวาอุ้ย โอ้ เอาแล้ว ความเป็นมวยนั้นมุมสีแดงนิ่งก่อนเนาะ เป็นฝ่ายเปิดเกมย่างเข้าหา นิ่ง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 โอ้ขาดไหลเตะเตะเราต้องแนวนี้ต้องแนวนี้โอ้ มุมสีแดงนี่ว่าเป็นธรรมดาเนาะ เออ เอายังได้บ่เป็นยัง มุมสีฟ้าก็ขอโทษถ้าได้ถือกระจับ เตะขาไว้ เตะขาไว้คือกัน มุมสีฟ้าเป็นฝ่ายถอยมุมสีแดงเปิดเกม มาตัดลำตัวลุมเท่านั้นโอ้โห ต่อมาทำไมโอ้ยเตะขวา เตะเตะขวาไว้เตะซ้าย โอ้มุมสีฟ้าสู้แล้ว มุมสีฟ้าจะปั้มตีเข้าหรือบ่ มีปัญหาอย่างนี้บ่กระจับ อ่ายังอยู่ในเกม อ่ายกที่หนึ่งเท่านั้นเตะซ้ายโอ้ยเตะขวาจอยางยังบังได้บังไว้โอ้ยยังบังดี มุมสีฟ้าบอกได้ออกได้ออกไปโลด จะเป็นที่เขาลบได้ก็แค่ที่เข้าตีเข้า อ่ามีเข้าคือกัน อ่ามุมสีฟ้านี่สูงมันจะตีเข้าหรือบ่ มุมสีแดงโอ้หลอกกันไปเลยตีเข้า โอ้แต่จะไปก้มนอต้อง ต้องมาไล่แขนไล่ขา เบิดยกที่หนึ่งไปเนาะมืออื่น พบกันอยู่บ้านบอ แจ้งให้กองชมกองเชียร์เฮา เนาะมีโอกาสได้ไปกะไปม่วนซื่นกันตืมเนาะ อยู่บ้านบอเด้อเนาะมืออื่น เอาคู่ต่อไปในการจำเลยเนาะเป็นคู่ปิดท้ายพออิงใช้เวลากายแล้วเนาะแต่มาขอนำเนาะทั้งการจะตั้งเฮา อิงใส่การมอบหมายกะสวัสดิสิบโมง เดี๋ยวนี้ก็โอ้สิกายแล้วเนาะ แต่ว่ายังอีกคู่หนึ่งแถมให้อาจจะไกลไปประมาณสิบ สิบห้านาทีหรือสามนาทีก็ขอโทษนำเนาะทางการนำเฮา เพราะว่านักมวยนี่ก็โอ้ยขอสกแน่เพิ่นมา ก็ต้องได้จัดให้สาวหนุ่มเฮา เพราะว่ามีโอกาสได้
เอายกที่สอง
สกได้ต่อยบรรดาน้องโอ้มุมสีฟ้าต้องแก้เกมกันแล้ว เบิ่งในสายตานี่ <laughs> มุมทางนี่ดีเนาะมุมสีฟ้า แต่ว่าความเป็นมวยนั้นมุมสีแดง อาจจะดีก่อน ลูกดำหักลำโค่น ระบบหายใจการยืนมวยนั่นโน เหนียวแน่น มาแต่บ่เห็นว่าโอ้ยตาลำโต ไอ้ขวายังบ่ถึง ยังตื่นเต้นอยู่เนาะมุมสีฟ้าเป็นมวยใหม่เตะขาไปแล้วอุ้ยล็อกเข้าไปวงในโอ้ตัวสูงซะไปล็อกแอวเนาะน่าจะดันน่าจะควงแทงเนาะพอมุมสีแดงนั้นถือว่าเสียเปรียบหุ่มพังเอ่อมีปัญหากระจับหน่อยหนึงเอ่อเอายังไหวบ่ไปยังยังได้เอ่อยังได้ยังได้เนาะบ่ไปยังเอามุมสีแดงนี่ถือว่าอุ้ยเตะทับในเตะทับในขึ้นด้วยกันทับในบ่ถึงเตะขวาไปยังบ่ถึงเตะขวาขึ้นด้วยกันเอ้ยมัดอุ้ยแทงเลยโอ้ไปก้มใส่เข่าหรือบ่โอ้มุมสีฟ้าโตสูงเด้อก้มลงต่ำเอ่อมวยสูงต้องได้เปรียบต้องยืดขึ้นเนาะเอ่อย่านมัดอัดลำตัวหรือบ่โอ้หูพางในมุมสีฟ้าได้สูงได้ใหญ่โอ้ยมัดการออกมาของมุมสีแดงนั้นก็เป็นธรรมดาเนาะรวดเร็วอ่าแต่มุมสีฟ้าก็สู้ก็สู้แล้วอย่าหลับตามุมสีฟ้าหนึ่งสองไปหนึ่งสองอุ้ยเกือบไปล็อกแอร์มาเต้แต่ว่ายังแทงบ่ได้ไล่แขนบ่ทันเป็นเนาะเอ่อมุมสีฟ้าที่ถ้าเขาไปสังกัดค่ายมวยนี่โอ้หูพังดีๆเนาะมุมสีฟ้าเอ่อถ้าไปสังกัดค่ายมวยนี่โอ้แน่นอนเนาะหุ่นแนวนี้อ่าถือว่ายังเป็นมวยใหม่อ่ามีปัญหากระจับหรือบ่เอาลงมัดใหม่ก่อนโอ้เอาน้ำใส่บ่อจานยังไงลองบอกโอ้บักแอน้อยอยากกินน้ำก่อนว่า <laughs> เอาเอาน้ำใส่ก่อนเออบ่ว่ากันนี่ได้เราได้นอนฉันเอาใส่แล้วมันดีโลดมันว่าเออเอายังอยู่ในเกมยกที่สองเออต่อไปยกมาแล้วออกไล่ออกไปเลยอาวุธโอ้เตะมันเป็นนะมุมสีฟ้าการป้องกันเออเป็นมวยใหม่มุมสีแดงก็ถือว่าโยกไว้กระแทกไว้ไปโอ้ยเตะพับนอกแต่มุมสีฟ้าเห็นก่อนอ่านเกมทับยกขาบังไว้แต่ว่าวืดไปเอออ่าเบิดยกที่สองโอ้ยังอีกยกหนึ่งเอ่อของมวยคู่เอกรุ่นใหญ่เอ่อแต่ว่าคู่ต่อไปนี่ก็กาเกียมไว้โลดเนาะมารอถ่ายอยู่มุมถ้าว่าซักซ่านอาจจะบริสุทธิ์เนาะต้องไว อ่าออกได้เต็มที่เลยมุมสีฟ้าโอ้ว่าจะได้หูพางได้แต่ว่าสีมือนั้นเป็นรองเพิ่นว่าแรงปะทะหรือว่าการออกอาวุธนั้นมุมสีแดงคมก่อนย่างก็ไปสายตาจดจ้องกระแทกลำตัวค่อยๆมุมสีแดงก็ต้องออกอาวุธเนาะออกได้ออกไปเลยนอกได้นอกไปเลยคำมามูตามหลังเนาะนี่ขวาอุ้ยนอกไปบ่นอกนอกไปบ่เอาแล้วโอมสีฟ้าก็ถือว่าป้องกันอย่างเดียวมื้อนี้โอ้โหเป็นรองคนว่าหูพางก็ได้เปรียบแต่ว่าสีมือนั้นเป็นล็อกแข้งขวาหวังจะลักไกลก้านคอตีไปตีโอ้มุมสีฟ้านี่ถ้าจะเป็นมวยนี่โอ้ไปเฮียนกุดเดียวเนาะน้ำค่ายเพิ่นโอ้ความเป็นมวยนั้นยังห่างหลายเนาะยังบ่มีแต่ว่าใจนั้นดีเนาะหูพางได้ใจนั้นดีหูพางได้โอ้มีแข้งขวาเออก็ถือว่ามีเถียงมีสู้ยันไว้เอ้ยนี่ลูกยันมาแล้วใส่ความยาวเป็นประโยชน์แล้วยันไว้แต่ว่าแข้งนั้นใบเบิกทางยาวๆมีหรือบ่โอ้อาวุธยาวๆมีหรือบ่โอ้ถ้าว่าไล่แขนปั้มตีเข้าดีๆนี่โอ้โหเป็นเรื่องคือกันเนาะมุมสีแดงเอาแล้วยันไว้ถีบไว้คือเรือนถีบไว้โก้ยมัดโอ้ยมืดไปแนวเดียวเอาเอ้ยอ่าถือว่าเอาล่มไปบาทหนึ่งเอามาแล้วมุมสีฟ้าจะบดได้หรือบ่อ๋อจังหวะบุกนั้นบ่มีเนาะพอมุมสีแดงถือว่าคุมจังหวะไว้ได้เอาไปปลายยกมาแล้วโอ้ต่างฝ่ายต่างออมอยากยอมๆกันแล้วปลายยกอ่าเบิดยกขอเชิญตบมือสดๆแน่เนาะถือว่าทั้งคู่ก็ถือว่าสู้กันสุดความสามารถแล้วเนาะอ่าบางทีมวยบ้านเฮาหูจักแพ้หูจักชนะก็พรให้คู่ต่อสู้เนาะอ่าพอเป็นกีฬาที่อ่าทรหดอดทนแต่ว่าบางครั้งนี่โอ้มันลื่นกันก็ถือว่ามุมสีแดงเนาะเป็นฝ่ายชนะเออแต่บ่เป็นอย่างเนาะเอ่อมุมสีแดงเขานี่ถือว่าโอ้การออกอาวุธนั้นแน่นอนเนาะความเป็นมวยมีกว่ามุมสีฟ้า